สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนุ่มโรงงานพาหม่วน ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพาทุกท่านนะครับมาซักหมอนที่เหลืองนะครับ แบบนี้นะครับ เราใช้ไปนานๆเขาก็จะเป็นคราบเหลืองนะครับ ซึ่งสาเหตุก็จะเกิดจากเรานอนแล้วบางทีเราเหงื่อเราออกนะครับ ก็จะทำให้ เป็นคราบเหลืองแบบนี้นะครับ นี่นะครับเหลืองมากเลยนะครับ นี่นะครับสองฝั่งเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้ตัวช่วยตัวนี้นะครับ นั่นก็คือเบกกิ้งโซดานะครับ ครับตอนนี้ก็เปิดน้ำใส่ไว้เต็มแล้วนะครับ เราก็ใส่หมอนลงไปเลยนะครับ ครับแล้วเราก็ใช้ ตัวนี้นะครับเบกกิ้งโซดานะครับ เทลงไปเลยครับ นี่นะครับ ก็เทไปให้ทั่วแบบนี้นะครับ ซึ่งก็หาซื้อได้ตาม ร้านค้าทั่วไปนะครับและตามห้างสรรพสินค้านะครับ ครับ ก็จะเห็นว่า นี่นะครับเบกกิ้งโซดาก็จะกัดคราบเหลืองนะครับ ให้สะอาดหมดจดนะครับ ครับ แล้วเราก็ใส่ ผงซักฟอกนะครับ ตามลงไป แบบนี้นะครับ ส่วนถ้าใครที่จะ ให้หมอนหอมนะครับก็ ใช้นี่นะครับไฮเตอร์ ผสมลงไปได้นะครับ นี่นะครับผมก็เทลงไปนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะปั่นทิ้งไว้15 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหมอนเราจะเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ ครับเดี๋ยวครบ15นาทีแล้วเรามาดูกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ครบ15นาทีแล้วนะครับ เราก็จะได้หมอนออกมาเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไป อบแห้งก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับก็จะเอามา อบแห้งนะครับ สัก6นาทีนะครับ ครับก็ครบ6นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่า หมอนขาวขึ้นเยอะเลยนะครับ หน้าหนุนกว่าก่อนที่ไม่ได้ซักนะครับนี่นะครับ ครับก็สะอาดขาวนะครับ นี่นะครับ แต่ไอ้คราบเชื้อรานี่ไม่หายนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ มานำเสนอการกำจัดเชื้อราให้หายไปนะครับ ก็สรุปได้ว่าเบกกิ้งโซดานะครับก็สามารถ ซักหมอนที่เหลืองนะครับ ให้กลับมาขาวเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้จะไม่ 100% แต่ก็ ขาวมากนะครับดีกว่าเก่าเยอะนะครับนี่นะครับ ครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ แล้วเรามาพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ